สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านอ่ะสวัสดีเป็นเพื่อชีวิตเลย ก็วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับผม Gigabyte Geforce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว G วัน นะครับผม ก็ ดูหน้ากล่องกันนะครับ ก็จะเป็นลายลวดลายลูกตาของประมาณหุ่นยนต์อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์รับประกันของ S-Tech นะครับผม อ่า มาพร้อมระบบ WindForce โอ ซี มาจากโรงงานแล้วนะครับ สี่ จิก ดี ดี อาร์ ห้า นะครับผม อ่ะ ทีนี้มาดูข้างหลังกล่องกันบ้าง อืม ก็เขาจะบอกก็เรื่อง WindForce Cooling System นะครับผม อ่า พัดลมจะเป่าอัดไปที่ฟินระบายความร้อนนะครับผม หมุนไปคนละทาง อ่า ส่วนตัวนี้ชอบมากเลยนะครับ พัดลม ก็ตัวนี้ก็จะเป็นการเคลมรับประกันว่าวัสดุเขาดีอะไรประมาณพวกนี้นะครับผม ก็จะมีบอกแต่ละภาษา อ่า ก็ NVIDIA GeForce นะครับ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti จี พี ยู นะครับ สี่ จิก ดี อาร์ ห้า Memory Full Microsoft DirectX สิบสอง และ OpenGL สี่จุดห้า Support นะครับผม อ่ะ โอเค เรื่องพอร์ตก็มี ดี วี ไอ ดี หนึ่ง พอร์ตนะครับ Display Port หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ สาม พอร์ตนะครับ โอเค เดี๋ยวหน้าตาเป็นไง เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันดูครับ โอเค ก็ถือมือเดียวเนาะ ถ้าติดขัดอะไรก็ขออภัยด้วย โอเค ก็การ์ดจอเดี๋ยวเราดูนะ เรามาดูของกล่องก่อน มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลยนะครับผม ก็จะมีพวก อ่า ซี ดี driver นะครับผม หรือ ดี วี ดี ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่า คู่มือนะครับผม Quick Start ก็ควรอ่านนะครับผม อ่ะ กล่องก็ไม่มีอะไรละ ก็เดี๋ยวไปดูตัวการ์ดกันนะครับผม แล้วก็มาถึงพระเอกของเรานะครับผม ก็ตัวการ์ดก็จะใส่ถุงพลาสติก กันไฟฟ้าสถิตเป็นอย่างดีนะครับผม ก็ ถ่ายมือเดียวนะครับผม โอเค สวยงามมากนะครับผม ออกมาในธีมดำส้มนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูทีละส่วนกันเลยนะครับ ก็มากับพัดลม คู่นะครับผม เทคโนโลยี WindForce นะครับ ก็พัดลมหมุนไปทางคนละด้านนะครับผม เพิ่มแรงลม ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามที่ระบุไว้ ก็ทำลวดลายมาสวยครับ ลวดลายเป็นแนวออก เทคโนโลยีหน่อย โอเค ไปดู นี่เรามาดูข้างหลังกันบ้างนะครับ ก็จะสกรีนคำว่า Gigabyte นะครับผม ทำลวดลายมาคล้ายๆข้างหน้าครับ แต่อันนี้จะเป็นโลหะนะครับ backplate สวยงามเลยทีเดียว อ่ะ ดู อันนี้จะเป็นฟินระบายความร้อนนะครับ เห็นข้างในเลย ก็จะมีพลาสติกครอบ โอเค ดูข้างหลังกันบ้าง อ่ะ โอเค ที่บอกไปตอนแรกนะครับผม มี ดี วี ไอ หนึ่ง พอร์ต Display Port หนึ่ง พอร์ต นะครับผม แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ สาม พอร์ต นะครับสำหรับด้านหลัง ด้าน พอร์ตเชื่อมต่อนะครับผม โอเค อ่ะ จุดเด่นตรงที่สันข้างนะครับผม ก็ ดูไฟเลี้ยงนะครับผม หก พินนะครับ หนึ่ง พอร์ต นะครับ แล้วก็ จะมีไฟ อาร์ จี บี นะครับผม Gigabyte แล้วก็ Fan Stop นะครับผม ถ้าอุณหภูมิไม่ถึงก็จะขึ้น Fan Stop นะครับผม คือพัดลมจะไม่ทำงานนะครับ ช่วยเรื่องประหยัดไฟนะครับผม โอเค แล้วก็จะมี Gigabyte นะครับผม สามารถปรับได้ที่ ซอฟต์แวร์ Driver นะครับผม ครับก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับรีวิวคร่าวๆครับของ Gigabyte Geforce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti G วัน Gaming นะครับผม ก็ไม่ได้ละเอียดมากนักนะครับผม คาดว่าทางค่ายอื่นเขาก็น่าจะ ให้ข้อมูลละเอียดกว่านี้นะครับผม เรามาดูที่ตัวการ์ดกันดีกว่า นะครับผม ก็สำหรับการทดสอบผมเล่น Overwatch นะครับผม ผมก็ปรับ Epic ที่ความละเอียด Full เอช ดี นะครับผม หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ก็เปิด VSync ก็ยังรัน หกสิบ นิ่งๆนะครับ อาจจะมีตกบ้างเล็กน้อย ไม่ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับผม ห้าสิบ ขึ้น ห้าสิบ ไปปลายๆเงี้ยครับ ตอนบวกกันเยอะๆ ก็โอเคนะครับผม สำหรับการ์ดระดับนี้ ราคา ก็ไม่สูงมากนักนะครับผม สามารถจับต้องได้ โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันนะครับผม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ